คนส่วนมากเวลาจะสร้างตัวตนเนี่ยจะไม่ค่อยสำรวจตัวเองไม่ค่อยรู้ตัวเองนะแล้วก็จะทำตามอะไรที่มันมาเป็นเทรนด์ในช่วงนั้นๆเช่นบางช่วงเนี่ย art toy มาเนาะก็อุ้ยสร้างตัวตนเป็นตัวแม่เรื่อง art toy ดีกว่าแต่บางทีไม่ได้รักในสิ่งนั้นนะแล้วก็ทำแต่ของที่เป็นกระแสมันก็จะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะทำได้แป๊บๆคุณก็เบื่อแล้วนะคะต้องสำรวจตัวเองก่อนนะว่าเรามีดีอะไรนะคะมากพอที่จะเอามาเล่าหรือเปล่าอย่างเวลาแอมสำรวจตัวเองก็ต้องดูก่อนว่าโอเคแอมเก่งเรื่องอะไรนะแอมอ่อนเรื่องอะไรแอมปังเรื่องอะไรแอมชอบเรื่องอะไรอะไรที่แอมทำแล้วมีความสุขนะก็เอาสิ่งนั้นนะมาสร้างตัวตนเดี๋ยวแอมยกตัวอย่างนะฮะมีเคสของลูกศิษย์แอมท่านหนึ่งนะเขาก็เป็นคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะทีนี้คุณก็อาจจะคิดว่าพอเป็นหมอก็ต้องทำคอนเทนต์สร้างตัวตนเป็นเรื่องของสุขภาพความงามนั่นนู่นนี่อย่างเดียวอย่างนี้ใช่ปะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณหมอท่านเนี้ยเขามีงานอดิเรกที่เขาชอบมากๆเลยนะคือเขาชอบกิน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 ตลอดแล้วเขาก็เป็นหมอที่ชอบทำกับข้าวด้วยชอบกินนอกบ้านแล้วก็ชอบทำอาหารแอมก็มานั่ง crack กับคุณหมอคนนี้นานว่าเอ้ยคุณหมอเราทำเรื่องอะไรดีเรื่องต่างๆนานาสุขภาพไหมและกลายเป็นว่าเปลี่ยนมาเป็นช่องที่ทำเรื่องกินเป็น influ สายกินเลยเน้นกิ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 นแต่เป็นการกินแบบคนเข้าใจเรื่องสุขภาพเป็นการกินแบบที่หมอเขากินกันอะกินแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยว่าอ่ะอันนี้มีสารอะไรอันนู้นเป็นยังไงแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์ที่ทำกับข้าวทำอาหารด้วยก็เป็นช่องที่ทำอาหารแนวว่าทำอาหารไปปุ๊บก็อันนี้อย่าลืมใส่นะอันนี้ใส่ low sodium ใส่นู่นนั่นนี่นะพอคุณหมอก็ทำคอนเทนต์แบบนี้ใช่ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นว่าแตกต่างไงคนอื่นอะที่เป็นหมอเหมือนกันก็อาจจะเป็น feel ว่าโอ๊ยแกสวยงามอย่างเดียวอย่างนี้ใช่ปะแต่คุณหมอคนนี้ต่างเลยชิปไปเลยคนละเรื่องกันเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คุณสามารถเล่าแล้วก็ให้คุณค่าอะไรบางอย่างกับคนได้ก็จะเป็นตัวตนที่คุณสามารถสร้างภาพจำได้ทีนี้นะครับบางครั้งนะการสร้างตัวตนของคนนะจะชอบสร้างตัวตนแบบที่นึกว่าจะหาเงินจากมันยังไงก่อนเป็นหลักเป็นอันดับแรกเลยอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสร้างจากเงินทองเสมอไปได้นะแต่เราเริ่มจากความชอบจากสิ่งที่เราสามารถทำมันได้เป็นประจำทุกวันทุกวี่เดี๋ยวเงินมันมาเองเธอผู้ใหญ่คนหนึ่งนะเคยบอกว่าคุณแอมจำไว้นะว่าเงินน่ะมันแอบอยู่หลังความสุขเสมอเลยคุณแอมคือถ้าคุณแอมทำอะไรที่มันมีความสุขอะเดี๋ยวเงินมันมาเองทำไปก่อนทำไปก่อนทำไปก่อนนะฮะอย่างตอนแรกสุดนะแอมทำเรื่องการตลาดใช่ไหมเธอใช่ไหมฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าฉันจะหาตังค์ได้เว้ยจริงๆก็คิดแหละแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะได้เงินทองแบบก็คิดว่ามีผู้ติดตามอะแอมก็ไม่เคยคิดว่าแอมจะมาเปิดคลาสเรียน 20,000 คนเรียนเต็มเปิดคลาสเรียน 9,000 ยังมีคนมาเรียนนะฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะสามารถคิดได้แพงขนาดนี้คลาสแรกสุดที่แอมเปิดยังคิด 3,500 เลยยังมีคนมาเรียนเต็มไป100 กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แอมได้เจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราริเริ่มจากความสุขได้จากสิ่งที่ใช่ได้ไม่จำเป็นต้องริเริ่มจากของที่ได้เงินได้ทองเสมอไปนะคุณลองหาดูซิว่าคุณมีความสุขกับเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรได้อะไรที่คุณอยู่กับมันได้ทั้งวันทั้งคืนบางทีมันจะเป็นเรื่องแค่แบบคุณชอบ figure บางทีเป็นเรื่องแค่คุณชอบถ่ายรูปบางทีคือคุณชอบดูหนังอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนมาเป็นคอนเทนต์แล้วเมื่อแปลเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์เสร็จเดี๋ยวเงินงานธุรกิจก็แอบอยู่ตรงนั้นเองค่ะ